ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา
สวัสดีค่ะ วันนี้
จักขุการณีญาณกา
พามาเที่ยววัดนะคะ วัดป่าเทศรังสีมหาวีโรคลอง15 นะคะ
รณีอุปัสสมา ยะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิดังโคปนะภิกขเว
ตอนนี้ เป็นเวลา 18 นาฬิกากว่าแล้วซึ่งเป็นเวลาที่พระท่านกำลังทำวัดเย็นได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ตอนนี้เย็นแล้วค่ะท่านก็เลยทำวัดเย็นทีนี้
ทุกขังอริยสัจจัง
เรามาช้าเราก็เลยไม่ได้คุยกับพระตรงไหนเลย
ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง
แต่ทีนี้ว่า เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆวัดกันนะคะ ซึ่งอันนี้อยู่ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบ
โสก ปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง
รังสิตคลอง 15 นะคะ ถ้าท่านไหนที่เคยมาแล้ว
อาปิเยหิสัมปโยโค
จะอยู่ตรงศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับ
ทุกโขปิเยหิวิปโยโค
วิ่งขับเข้ามาประมาณ 2 กิโลครึ่งนะคะจากทางปากคลอง
ทุกโข
ก็จะเห็นเป็นป้าย
ยัมปิสังนลปจิตัมปิทุกขัง
สีเหลืองๆเลยจะเขียนว่าวัดป่าเทศรังสีมหาวิโรคลอง 15ค่ะ
นปัญจุปาดานขันธาทุกขา
แล้วก็ ศาลานี้เป็นศาลาพุทธโคดม เป็นศาลาแรกที่สร้างขึ้นมา
อิดังโคปนะภิกขเว
อันนี้คือใช้เวลาสร้างแค่ปีที่แล้วเองนะคะตอนนี้ได้ขนาดนี้แล้วค่ะ
ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง
ซึ่งภายในสวยมาก
ยายังตัณหาโพโนภวิกะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะแต่ว่า ก่อนที่จะมืดซะก่อนเดี๋ยวเราไปเดินดู
นันทิราคะสหคตาตาตระตัสสราภินายาอุตปาดิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาดิ
รอบๆวัดกันก่อนนะคะ ไปค่ะ เราไปดูกันนะคะ อันดับแรกเดี๋ยว เรามาด
ตังูโคปนิดังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหินันติเมภิกขเว
ทางฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งของ กุฏของ พระสงฆ์ อันนี้นะคะ
ปุเปอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาริญาณังอุตปาริปัญญาอุตปาริวิชาอุตปาริอาโลโก
อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกุฏิของ พระสงฆ์นะคะ ก็คือจะแยกฝั่งทางด้านนี้จะเป็นของ พระสงฆ์ แล้วก็
อุตปา
ส่วนที่เรายังไม่ได้เดินไปทางด้านนู้น
ริ อิดังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม
จะเป็นของแม่ชีนะคะ เห็นเสาที่ตั้งอยู่ตรงนี้ไหมคะ เสาที่เราเห็นเยอะๆตรงนี้คือเมื่อกี้ที่ได้แจ้งเอาไว้คือวัดอยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ จะมีการต่อเติมขึ้นมาตลอดเวลา อันนี้เพื่อเป็นการ รองรับ คือหลังคาเนี่ยค่ะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ทำกำลังจะสร้างหลังคาต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ
โธอริยสัจจังสัจจิกาตาปัน
เรามาดูก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ
ภิกขเว ปุเปอ
กุฏิพระนะคะ
รนุสุเต
กับ
สุธัมเม
ญาติโยมที่มาบวช
สุ จักขุงอุตปาริญาณังอุตปาริปัญญาอุตปาริวิชาอุตปาริอาโลโกอุตปา
นี่นะคะ ฝั่งของผู้ชายก็จะอยู่ฝั่งพระ ตอนนี้ก็จะเงียบ
ริ ตังโคปนิดังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเว
พระท่านก็ทำวัดเย็นกันนะคะ
ปุเปอนันุสุเตสุธัมเม
สงบค่ะ วัดที่นี่เป็นวัดป่านะคะ
สุ
ก็จะเต็มไปด้วย
จักขุงอุตปาริญาณัง
ต้นไม้ ซึ่งตอนนี้อาจจะดูไม่เป็นระเบียบมากนัก เพราะว่า อย่างที่บอกอยู่ในช่วงการก่อสร้างก็จะมีการรื้อถอนย้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของวัดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ หลวงพ่อท่านจะทำการต่อเติมขึ้นมา เพื่อที่เอาไว้รองรับเป็นห้องรับรองพระเถระอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ซึ่งการก่อสร้างของที่นี่ พระสงฆ์เป็นคนทำ ทั้งหมดเลยตั้งแต่รากฐานแล้วก็จะมีญาติโยมชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ ถ้าพอมีเวลาก็จะมาช่วย เสาทุกต้นนี่คือ พระเทกันเองจะเห็นลายเสาเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะจะเสาสวยมากอันนี้คือยังไม่เสร็จดี เรายังไม่ได้ลงสีแล้วก็ยังไม่ได้ทำให้เรียบร้อยอันนี้คือ เห็นไหมคะอันนี้คือเป็นเสาเหมือนกับต้นเมื่อกี้ หลวงพ่อท่านได้นิมิตมา ว่าให้ทำเป็นแบบนี้นะคะจะเหมือนเราอยู่ ในป่าเลยอะค่ะ เราเหมือนเราอยู่ในป่าหิมพานต์จริงๆเวลาเราถ้าเราเข้าไปข้างในในศาลานะคะ อันนี้แล้วก็ทำให้ร่วมสมัยขึ้นมาทำให้เปื้อนเลอะยากมากขึ้นโดยการใช้ตรงนี้เป็นกระเบื้องที่เป็นลายหินนะคะ ก็มีการ ดัดแปลงต้องเอาสิ่งสมัยใหม่เข้ามาร่วมใช้ในวัดด้วยเพื่อการคงทนถาวรแล้วก็รักษาง่ายนะคะ ตรงนี้ก็คือ ปีกข้างเหมือนข้างเมื่อกี้นะคะแต่ข้างเมื่อกี้คือยังทำไม่เสร็จตรงนี้ก็คือ เพิ่งจะมุง เมทัลชีต เมื่อ2 วันนี้เอง เห็นเสาไหมคะเสาที่เป็นลายแบบนี้ อันนี้ก็คือหลวงพ่อท่าน ได้ไปขึ้นเขามาซึ่ง ชื่ออะไรก็จำไม่ได้นะคะ <laughs> ท่านเห็นต้นไม้คือต้นไม้เป็นแบบนี้จริงๆค่ะท่านก็เลย ช่วยกันพระในวัดนี่แหละค่ะเป็นคนสร้างแบบขึ้นมา แล้วก็เทให้เป็นลายแบบที่หลวงพ่อท่านต้องการนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะอันนี้สวยเลยมีการลงสีทอง สวยงาม ตอนนี้มืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว อันนี้เป็นบันไดพญานาคนะคะ มีความสวยงามมาก จะเป็นหินทั้งหมดนะคะหินแท้ๆเลยนำมาแกะสลัก พระท่านก็ช่วยกันตั้งวาง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพัก ได้อีกที่หนึ่งแต่คือยังไม่แล้วเสร็จนะคะ สังเกตได้ว่ายังไม่มีการฉาบเลยเพราะว่าทำการก่อสร้างหลายๆจุด เราก็เลยต้องไปทำจุดที่สำคัญก่อนนะคะ ส่วนในห้องนี้ อันนี้เป็นวิหารกลางน้ำนะคะในนี้คือสวยงามมากๆค่ะแต่ว่า ตอนนี้ล็อกอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะพามาเที่ยวชม ทีนี้ถ้าเราจะเดินไป เราเดินไปทางกุฏิแม่ชีเนาะเผื่อ ญาติโยมท่านไหน อยากจะมาปฏิบัติธรรมจะได้ดูคร่าวๆนะคะว่าเรามีรองรับทั้งกุฏิแม่ชี ที่จะมาบวชพราหมณ์แล้วก็กุฏิ ทั้งของผู้ชายนะคะอยู่ทางพระสงฆ์
เอตัมภะคะวตาบารา
อันนี้ห้องน้ำที่อันนี้ จริงๆห้องน้ำตรงนี้สร้างมานานแล้วแต่ตรงนี้เราทำใหม่ตรงนี้จะเป็นห้องแบ่งเป็นห้องน้ำเก่าเป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะแล้วก็ส่วนที่ต่อเติมขึ้นมา ซึ่งใช้เวลาทำแค่10 วันเองค่ะตรงนี้คือ เป็นห้องน้ำผู้หญิงเห็นไหมคะ ใครมาเข้าห้องน้ำเราต้องรัดแกะด้วยนะ
เอวานังสัทธังสุตวา
อันนี้ห้องน้ำ ก็ได้บุญมาจากญาติโยมนะคะห้องน้ำถึงแล้วเสร็จมา หลวงตาหลวงพ่อท่านดีใจมาก ญาติโยมใจบุญกันเหลือเกิน โอ้ยมืดตื้อเลย
นุสาเวสุ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำคนพิการนะคะแล้วก็ส่วนหลังคา ตรงนี้ที่เห็นกำลังสร้างอยู่ตรงนี้นะคะคือเวลาทางวัด มีงานนะคะ เราจะได้ไม่ต้องใช้เต็นท์เป็นการประหยัดงบไปในตัวด้วยแล้วก็ คงทนถาวร หลวงพ่อท่านก็เลยจะให้สร้างหลังคาขึ้นมาแล้วก็มุงด้วยเมทัลชีทนะคะ เป็นโครงเหล็ก มุงด้วยเมทัลชีท แล้วก็ถ้าเราตรงไปทางนู้นนะคะปกติแล้วโรงทานเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของทางที่เราเดิน
เทวาสัตตมนุสาเวสุ ปารานิ
โรงทานจะเต็มพื้นที่เลยค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นสแลนที่กางเอาไว้เมื่อครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ ยังไม่ได้รื้อออกนะคะเพราะว่างานเราเพิ่งจะเสร็จสิ้นไปเริ่มมืดแล้วเนาะเริ่มมองไม่เห็นกันแล้วเนาะบรรยากาศดีมากค่ะแสงสวยมาก แสงสวยมากอันนี้จะเป็นกุฏิแม่ชีนะคะ กุฏิแม่ชี ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะต้นไม้อาจจะยัง ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่เพราะว่า ได้ย้ายออกย้ายออกย้ายเข้าอย่างนี้นะคะอันนี้จะเป็นกุฏิแม่ชีค่ะ เดี๋ยวเมื่อแล้วเสร็จก็ จะน่าอยู่มากกว่านี้ ตอนนี้ก็น่าอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็น่าพักแล้วค่ะ สงบเงียบมาก วัดป่าเห็นไหมคะ ก็จะมีแต่ป่าเป็นต้นไม้เยอะแยะมากมาย ต้นไม้ที่เยอะมากๆนี่ก็ได้มาจากญาติโยมนะคะ ที่ใจบุญกันเหลือเกิน นำต้นไม้มาถวายวัด บางสวนก็โหยกมาให้เป็นร้อยๆต้นเลยนะคะ ไทรเกาหลี นี่สนฉัตรอย่างเงี้ยนะคะ ร่มรื่นแล้วก็สวยมาก นี่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเนื้อที่ของวัด ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระบัว ซึ่ง ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย <laughs> นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระบัว เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีการต่อเติมตรงนี้เป็นวิหารกลางน้ำอีกที่หนึ่ง ต้องแล้วแต่หลวงพ่อท่านนิมิตมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้บัวก็เริ่มโตแล้ว <laughs> นี่ก็ญาติโยมเอามาให้ทั้งนั้น เห็นไหมคะ ตรงนู้น ที่เหมือนยอดฉัตรตรงนู้นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ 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 นี่คือศาลากลางน้ำที่เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปมาที่เป็นบันไดพญานาคนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไป เพราะว่า ข้างในล็อกอยู่ ต้นโพ นี่ก็ญาติโยมก็ชอบมากราบไหว้กัน ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะ กราบกันตรงนี้ก็ได้ค่ะ สาธุ ทีนี้ อุ้ย นกค่ะ เห็นไหม มีความร่มรื่น วัดป่าต้องมีความร่มรื่นในตัว <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไป ดูในศาลาพุทธโคดมกันนะคะ ศาลาสวยมาก ซึ่ง งานวิจิตรศิลป์ที่อยู่บนกำแพง จะเป็นงานฝีมือของ หลวงตาดิษฐ์ เป็นพระ ที่อยู่ในวัดนะคะ ท่านเก่งมากทางด้านงานศิลป์ทางด้านงานก่อสร้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน คือมีแต่คนคิดว่าไม่ใช่ภาพวาด แต่อันนี้คือภาพวาดจากฝีมือท่านจริงๆค่ะ นะ เดี๋ยวจะพาเดิน เข้าไปชมนะคะ
ตวาอาสังคิตวา อายัง ติรูปะคันโต สังฆโหอสังฆโห
แต่ว่าเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราต้อง
สังฆหิเตนะอสังฆหิตัง
เบาๆ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวนะต้องเอา
อาสังฆหิเตนะสังนะสังฆหิตังอาสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุเตนะวิปยุตังวิปยุเตนะสัมปยุตัง
ไว้ เสียงดังเสียงดัง ดูนะคะ เห็นไหมคะสวยงามไหม
อาสังฆหิตังชาปัญญาติโย
อันนี้คือเป็นภาพฝีมือการวาดขึ้นมาจากมือเลยนะคะจากมือของพระสงฆ์นะคะ
อันนปัญญาติ อาย ตนะปัญญาติ
ที่อยู่ในวัด
อาตุปัญญาติ
เป็นการวาดนะ
สัจปัญญาติ
ไม่ได้เป็นภาพพิมพ์เลยนะคะ
อินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติ
เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ
อิทาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสามยวิมุตโตอสามย
อ้าวซูมไม่ได้ค่ะ ถ้าเปิดไฟจะเห็นชัดสวยมาก
วิมุตโต กุปธรรมโมอกุปธรรมโมปาริหานธรรมโมอปาริหานธรรมโม
อันนี้เรายัง วาดไม่เสร็จทุกผนังนะคะถ้าวาดเสร็จทุกผนังแล้ว
เจตนาภาโมอนุราปนาภาโม
จะสวยงามมาก ที่เห็นตรงนี้
อุตุชโนโคตระโหพโยปรโต
ก็จะเป็นองค์พระพุทธเมตตานะคะ นี่ก็เป็นฝีมือของพระและแม่ช
อภโยปรโต ปาปาภมโนอปาปาภมโน
ี ช่วยกันหล่อเลย นะคะ
นิยโตอนิยโต
แล้วก็ผ่านการ
ปาริปันนโตปะเลหิโต
อธิษฐานจิต แผ่เมตตาแล้ว
อะระหะอะระหัตถายะป
ไว้ให้ญาติโยมได้นำไปบูชาที่บ้านกัน
ฏิปันโน ปุคโลอุปลปติ
นี่เป็นองค์หลวงปู่มั่นซึ่งเราได้หล่อไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ
สัจจิกัตถปรมาเทนาติอามันตาโย
เราได้หล่อองค์ใหญ่เอาไว้ 2องค์ขึ้นไปที่
โยสัจจิกัตโตปรมาโต
สำนักสงฆ์ ภูน้อยนะคะ เชียงคานจังหวัดเลย 1องค์แล้วก็อยู่ที่นี่1 องค์
ตาโตโส ปุคโล อุปลปติสัจจิกัตถปรมาเทนา
ปีนี้เราก็จะหล่อองค์พระไพรีพินาศกันแต่ว่า
ติ นาเห
เนื่องด้วยเหตุการณ์ของโควิดนะคะทำให้เราจะต้อง
วังวาตาเม อาชานาหินิขหังหันติปุคโล
เลื่อนไปก่อน โดยไม่มีกำหนด อันนี้จะเป็นเหรียญที่ญาติโยม
อุปลปติ สัจจิกัตถปรมาเท
ได้ สร้างมาแล้วก็แต่ละองค์นี่ก็คือ
นะ เต นะวัตเตวัตเป
มีประวัติของผู้ที่ได้เช่าไป
โยสัจจิกัตโตปรมาโต
ประวัติดีๆ
ตาโตโสปุคโลอุปลปติ
ประวัติเฮงๆปังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งเหรียญแม่ย่ายคำแล้วก็องค์หลวงพ่อจำรัด
สัจจิกัตถปรมาเทนาติ
ประภัสโร
นิสา เยเกจิกุสลธรรมา
ให้ดูรอบๆศาลา
สัพเพเตกุศลมูลา
เราจะเดินไปใกล้ๆ พระท่านไม่ได้เพราะว่า
เยวาปนกุศลมูลา
เดี๋ยวเราจะเสียงดัง
สัพเพเตธัมมากุศลา
ตรงกลางคือองค์พระพุทธเมตตานะคะแล้วก็
เยเกจิกุศลธัมมา
เมื่อกี้ที่บอกองค์หลวงปู่มั่นที่หล่อเห็นไหมคะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
สัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเป็นองค์สีดำแต่ว่าเป็นองค์สีดำเหมือนองค์เล็กเลยค่ะ องค์นี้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 เห็นไหมคะองค์นี้นะคะแต่ว่าหลวงพ่อท่านได้นิมิตว่าองค์หลวงปู่มั่นมาเข้านิมิตว่าให้ทำองค์ท่านให้เป็นสีทองเพื่อที่ว่าตอนนี้ ญาติโยมจะได้ หมดความขุ่นหมองไปเพราะแค่เรื่องโควิดเนี่ยก็ทำให้เรา ขุ่นหมองพอสมควรแล้วก็อยากให้ญาติโยมได้มีความเห็นสีทองอร่ามแล้วก็สบายใจมากขึ้น ตอนนี้มืดแล้วก็เลยไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้วนะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าดีกว่าเนาะเอาไว้รอบหน้าคราวหน้าเป็นคลิปต่อไป เดี๋ยวจะไปถ่ายบนวิหารกลางน้ำให้ดูซึ่งมีความงดงามมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะคะที่ได้ดูคลิปของวัดในวันนี้แล้วก็วัดเรากำลังทำการก่อสร้างอยู่ทั้งหมดตอนนี้เรามีอยู่9สาขานะคะ ทำการก่อสร้างอยู่ทุกๆสาขาเลย ก็ท่านใดที่ยังไม่เคยมาสะดวกมาคลอง15ก็ มาแวะ เข้าวัดมาทำบุญช่วยกันสร้างศาสนสถานนะคะ สาธุนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อนุภาเวนะ